สวัสดีพี่ๆนะนะทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาเชื่อมเหล็กกล่องบางนะครับ บางมากนะครับนะครับ เหล็กกล่องนี่ก็ บาง ไม่รู้เท่าไหร่ครับมันมีโวเนียวัดนะครับเนี่ยครับ บางจริง ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเชื่อม มันจะไม่ทะลุนะครับ ด้วยเชื่อมมิกแบบไม่ใช่แก๊สนะครับ มันจะไม่ทะลุนะครับ ผมว่าตู้นี้เชื่อมดีนะครับ นะครับเหล็กกล่องบางมากครับเนี่ยครับรอยแผลที่ผมจะเชื่อมนะครับนี่ครับ นะครับ อยู่ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ อ่าเดี๋ยวครับเนี่ยครับ ตอนยังไม่ได้เชื่อมจะเป็นแนวนี้นะครับรอยเชื่อมเขาจะออกมาสวยนะครับ แล้วก็ จะไม่ค่อยทะลุนะครับ เราจะเชื่อมให้ดูผมจะสั่งทีเลย ครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมถอยหลังนะครับ เดินหน้ากากนะครับนี่ครับกันเจ็บตานะครับ ใส่หน้ากากครับนะครับ ใส่ก่อนนะครับ นะครับมันจะเชื่อมนี่ครับ คือว่าผมจะยิงเชื่อมถอยหลังนะครับ คือว่าถ้าเดินหน้าสะเก็ดมันจะเป็นสะเก็ดนะครับพอเวลามาเชื่อมติดกันแล้วมันจะกระโดดนะครับ แต่เวลาเชื่อมถอยหลังมันจะไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยนะครับ มาดูรอยเชื่อมใกล้ๆเลยครับ นะครับเนี่ยครับมาดูรอยเชื่อมเลยนะครับ ดูรอยเชื่อมเลยนะครับ รอยเชื่อมนะครับจะออกมาเนียบนะครับเนี่ยครับ งานเหล็กกล่องบางอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ มันจะเชื่อมตัวนี้ต่อครับเนี่ยครับ นะครับ ที่ผมเตะ ไว้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะเชื่อมครับตัวนี้ครับ นี่นะครับ มือใหม่หัดเชื่อมอย่างผมนะครับเนี่ยเป็นมือใหม่นะครับก็ดูรอยจาก รอยเชื่อมนะครับเดี๋ยวให้ดูครับเนี่ยครับ ดูใกล้ๆนะครับนะครับ มันไม่มีรอย นั่นนะครับรอยทะลุนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวจะเป่าให้ดูครับ นะครับมันจะเนียบนะครับเนี่ยครับ ตู้แบบนี้นะครับน่าเอามาใช้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับเชื่อมเหล็กกล่องบางอย่างเงี้ยครับส่วนมากมันจะเป็นเหล็กกล่องบางอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ค่อยเชื่อมเหล็ก หนานะครับแต่มันเชื่อมได้ง่ายครับมันจะเชื่อมได้ง่ายกว่าทูบนะครับส่วนตัวผมนะครับผมชอบเชื่อมมิกแบบไม่ใช้แก๊สนะครับมันง่ายดีและมันสวยดีครับรอยมันจะ ไม่มีขี้นะครับขี้เหล็กมันจะไม่มีนะครับเนี่ยมันดูแล้วครับนี่ มันจะไม่มีครับขี้เหล็กอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ รอยแต่ละรอยมันจะไม่มีขี้เหล็กนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม